สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ พี่ชูมารีวิวร้านลับนะครับ เป็นบาร์ลับ อาหารอร่อยมาก แล้วอยู่ในตัวเมืองนครปฐมเป็นร้านเปิดใหม่ที่หลาย ๆ คนยังไม่เคยรู้จักนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในร้านกันครับผม นี่ครับผมเป็นร้านสไตล์ beach bar นะครับอยู่เส้น ทางที่จะไปสามควายเผือกนะครับ นี่เข้ามานิดเดียวครับจากปากซอยไม่น่าจะเกิน 500 เมตรนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือ ชื่อร้านลุงใหม่ไก่บาร์นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวพารีวิว อันนี้ก็จะเป็น ช่วงเวลา เกือบ5 ทุ่มนะครับ ร้านเป็นร้านเปิดใหม่นะเป็นร้านเปิดใหม่ บรรยากาศน่านั่งทุกคน วิวดนตรีฟังสบายๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ต่อเติมใหม่นะ เข้ามาจะเจอดีเจ้าของร้านสองคนนี่นะครับ นี่ ใหม่ๆนะครับนี่ครับ อันนี้กูออสนะครับนี่โอ้โห เป็นคนบิ้วกันสองคนเลยนะตัวนี้ เหมือนอยู่รีสอร์ทที่ปาย อันนี้ก็จะเป็นโซนที่กำลังต่อเติมใหม่นะครับก็จะเป็นยกข้างบนนะครับ บรรยากาศโอเคนะทุกคน นี่นะครับเป็นร้านอาหารที่เหมือนอยู่บ้านเลยนะแต่ทำเป็น feel เพื่อนๆเลยนะผมบอกเลยว่า บรรยากาศดีมากนะครับ อยู่ใกล้ใกล้อะไรนะเทคโน
เทคนิคครับ
หลังเทคนิคและเทคโนหรือ
ข้างเทคนิคซอยสามควายเผือก
ครับ ข้างเทคนิคซอยสามควายเผือกนะครับเดี๋ยวขอลง YouTube กับ TikTok หน่อยนะครับ
ได้
โปรโมทให้นะครับ
รอนะรอนะ
คือแบบแล้วทีเด็ดคือกับข้าวอร่อยมาก
กับข้าวดีครับ feel เมืองกาญครับ
ถูกด้วย โอ้ นี่ครับอันนี้คือพี่ใหม่นะครับ อันนี้พี่ออสนะครับ เข้ามาต้องเจอสองคนเนี้ย แน่ๆครับ ไม่คนใดก็คนหนึ่งนะครับ
แต่อีกคนหนึ่งจะฉ่ำๆหน่อย
บริการดี เอาช้ำๆเลยนะ เนี่ย
จะฉ่ำๆหน่อยตาม feel ร้านครับสร้างบรรยากาศ
ตา feel ร้านนะ เป็นสไตล์ beach bar นะครับ โคตรดีผมบอกเลยว่าแล้วอยู่ในตัวเมืองนครปฐมไม่ไกลด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูกับข้าวนะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนแวะดูบรรยากาศแม่ครัวก่อน นี่แม่ครัว ทำกันสดๆสะอาดแบบนี้เลย มีห้องวีด้วยนะ มีห้องวีด้วยนะไว้นี่ลองคาราโอเกะด้วยคือครบเลย เรามาดูกับข้าวกัน อันนี้เราก็จะมาประจำนะครับ อันนี้น้องชายเจ้าของร้านนะ นี่เป็นพี่เล็กกับพี่อ้อนะครับ เมนูแนะนำที่ร้านก็ที่ผมมากินประจำก็คือนี่ต้มยำปลาคังน้ำข้นลองตักหน่อยตักให้ดูเนื้อหน่อย นี่คือปลาคังสดๆที่หาจากแม่น้ำผมบอกเลยว่า เมนูนี้ต้องสั่งนะครับแล้วก็
เพิ่งตกได้เมื่อกี้นะครับ
ไอหมูอะไรนะหมูเขาเรียก
คอหมู
คอหมูทอดอันนี้คือที่เด็ดมาต้องโดนนะครับ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ของพี่อ้อตำมาตำเองนะ อย่าเพิ่งด่าผัวนี่ด่าผัวนะ เนี่ยครับเข้ามาแล้วก็มีอีกหลายเมนูมากนะครับมันจะมีเมนูแนะนำ พวกกบทอดพวกนี้ก็อร่อยครับ เข้ามาก็อร่อยทุกอย่างแล้วก็โคตรถูกนะโกนะ ถูกมากถูกมาก ก็ฝากไว้นะครับร้านอยู่ในตัวเมืองนครปฐมชื่อลุงใหม่ไก่ย่างหรือลุงใหม่ไก่บาร์ เส้น ถ้าออกจากตัวเมืองนครปฐมมาเส้นที่จะเข้า กรุงเทพนะครับเลี้ยวซ้ายตรงข้างเทคโน ข้างเทคนิค ข้างเทคนิคเลี้ยวซ้ายไปตรงสามควายเผือกทางซ้ายมือไม่เกิน500 เมตรประมาณนั้นนะครับร้านจะอยู่ติดถนนเลย
ได้
อร่อยมากแนะนำครับร้านลับแวะมาเลยครับ